ความฟินเต็ม ห้า เป็นไง ไปดูกัน หนึ่ง สวยปัง สอง เครื่องยนต์ปึก สาม เบรก ยู บี เอส เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ สี่ ประหยัดน้ำมัน เป๊ะ และพิเศษกว่าด้วย ห้า รับประกันนานกว่าถึง ห้า ปี นี่แหละความฟินเต็ม ห้า จาก Yamaha Finn
ที่หอประชุมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพร่วมกับแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลวิเชียรบุรีออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อสำรองเลือดไว้ใช้ในยามฉุกเฉินโดยมีข้าราชการตำรวจพ่อค้าประชาชนและนักเรียนร่วมบริจาคโลหิตมีผู้บริจาคโลหิตจำนวน ยี่สิบห้า รายและจำนวนโลหิต แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีทั้งนี้จากการที่ได้เกิดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผลกระทบต่อการบริจาคโลหิตของประชาชนทำให้ทางโรงพยาบาลต่างๆขาดแคลนโลหิตทางกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพจึงได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลวิเชียรบุรีได้มีการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการเชิญชวนประชาชนได้ร่วมกันในการบริจาคโลหิตเพื่อนำมาเป็นโลหิตสำรองในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยเนื่องจากปัจจุบันนี้มีผู้มาบริจาคโลหิตลดลงเป็นจำนวนมากซึ่งสวนทางกับผู้ป่วยที่มีความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นจึงได้มีการรับบริจาคตามสถานที่ต่างๆดังกล่าวสำหรับการบริจาคโลหิตคือการสละโลหิตส่วนเกินที่ร่างกายยังไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อให้กับผู้ป่วยซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อให้มีเลือดเพียงพอในการรักษาชีวิตของผู้ป่วยตลอดไป